มีเรื่องมาเตือนภัยกันอีกแล้วนะครับ ซื้อขายจากโซเชียลจากโลกออนไลน์ มีนักศึกษาท่านหนึ่งฮะจังหวัดบุรีรัมย์เขาบอกว่าซื้อมือถือมาทาง
อืม ค่ะ
Facebook แต่ว่าได้ของมาเนี่ยไม่ตรงปก
อืม
เครื่องก็มีปัญหาใช้งานไม่ได้พยายามจะติดต่อคืนสินค้า ก็ปิดเฟซหนีไปตอนนี้ใช่ฮะเตรียมแจ้งความนำหลักฐานมาแจ้งเอาผิดแล้วนะครับ
นั่นตาม step เลย
นักศึกษาคนนี้คือคุณสุธาสินีราชกระโทกนะครับน้องอายุ 17 ปีเท่านั้นเองนะครับอยู่บ้านแท่นบัลลังก์อยู่ที่อำเภอนางรองจังหวัดบุรีรัมย์เล่าให้กับทีมข่าวฟังว่าอยากจะให้โทรศัพท์มือถือ อยากจะซื้อมาเนี่ยราคาที่มันไม่แพงมาก ก็เลยให้เพื่อนช่วยหาตามเพจ Facebook ต่างๆ ที่เขาประกาศขาย เพื่อนก็เลยเห็นเพจหนึ่งเขียนว่าขายถูกโทรศัพท์มือถือมือหนึ่งนะฮะ
ผู้ส่งคุณ AG แล้วเนี่ยนะ
มีรูปถ่ายโทรศัพท์ให้เลือกหลายรุ่นหลายยี่ห้อเลย
ปกติคือมันจะมีเลขที่
ก็เลยเลือกเอายี่ห้อหนึ่งขึ้นมานะครับที่เพจเนี้ยบอกในราคา
ร้านส่งหรือผู้ส่ง แต่นี้เขาก็ไม่ให้นามบัตร
2,790 บาท โดยเลือกแบบชำระเงินปลายทาง แต่ทางร้านเนี่ยจะบวกค่าจัดส่งเพิ่มอีก 100 บาทก็เลยตกลง
แสดงว่า พอไฟฉายก็มี
อืม
จนสินค้ามาส่งให้ที่บ้านในวันที่
ปัญหา
2 ตุลาคมที่ผ่านมา จ่ายเงินให้บริษัทที่เขามาส่งสินค้าไปรวม บวกเงินไปแล้วก็เป็น 2,890 บาทใช่ไหมฮะ
ค่ะ
ทีนี้ตนกับเพื่อนก็แกะกล่อง ดูของทดลองสินค้าทันทีครับ
อ๋อจ่ายก่อนแล้วค่อยแกะกล่องดู
ใช่ครับก็คือเขามาส่งแล้วก็จ่ายเงินไปคนส่งก็กลับไปนะฮะเขาก็เอาสินค้ามาเปิดกล่องมาทดลอง
อา ค่ะ
ปรากฏว่าในกล่องเนี่ยก็ มีใบรับประกันสินค้ามานะฮะแต่พอเพื่อนลองเปิดเครื่องทดลองใช้งานดู ปรากฏว่าเครื่องรวน
อืม
หลายอย่างเลยทำให้ผิดปกติมากเชื่อว่าโหน่าจะเป็นของก๊อปปี้หรือไม่ก็เป็นของที่ไม่มีคุณภาพเอามาหลอกขาย
อืม
ก็พยายามจะติดต่อไปทางเฟซบุ๊กที่สั่งซื้อมาจะขอเปลี่ยนสินค้าขอคืนสินค้า
ค่ะ
เพราะว่ามีเงื่อนไขระบุเอาไว้ว่า ถ้าสินค้ามีปัญหาคืนได้ภายใน 7 วัน
อืม
แต่กลายเป็นว่าเพจดังกล่าวปิดไป แล้วก็ติดต่อไม่ได้ โอ้โหนี่เชื่อว่ามีเจตนาหลอกลวง
อ้าว
เสียใจมากครับ เพราะว่าซื้อของมาถึงแม้จะไม่แพง แต่น้องอายุ 17 ปีเนี่ยก็เป็นเงินที่เก็บสะสมมาจะมาซื้อโทรศัพท์มือถือนะครับ
โอ้ถือว่าแพงนะ อืม ค่ะดูสิ2,890 บาทนี่เยอะนะคะสำหรับเด็กอายุ17อะ
ใช่นะฮะ
อือ
ก็เลยบอกเพจออกมาแสดงความรับผิดชอบหน่อยคืนเงินให้ด้วย ถ้าไม่ติดต่อคืนเงินเนี่ยจะนำหลักฐานไปแจ้งความเอาผิดแล้วนะครับ
ผู้ส่งคุณ AG แล้วเนี่ยนะ ปกติคือมันจะมีเลขที่
แล้วก็เตือนผู้
ร้านส่งหรือผู้ส่งใช่ไหม
ที่ชอบซื้อสินค้าออนไลน์ให้ระวังแล้วก็ตรวจสอบรายละเอียดด้วย
แต่นี้เขาก็ไม่ให้นามบัตร
เพราะว่าถูกหลอกกันมาหลายรายแล้วนะฮะ
คือนี่ขนาดว่าน้องเขาเลือกเป็นการชำระเงินปลายทางแล้วนะคือขอให้เห็นของเห็นกล่องก่อนแล้วค่อยจ่ายยังโดนหลอกได้อันนี้ต้องเตือนคุณผู้ชมว่าซื้อของออนไลน์อาจจะต้องเลือกร้านที่มีรีวิวที่น่าเชื่อถือนิดหนึ่งแล้วกัน
ไม่แต่พอซื้อของเก็บเงินปลายทางอ่ะจ่ายเงินไปของมันอยู่ในกล่องไง
อืม ใช่คือถึงบอกไงว่าน้องเขาอุตส่าห์เลือกว่าขอจะเห็นกล่องแล้ว
ขอปลอดภัยที่สุดแล้ว
แต่สุดท้ายก็ยังมีมิจฉาชีพมาหลอกแบบนี้ได้อะคุณผู้ชมต้องระมัดระวังกันนะคะ